อันนี้เป็นการทดสอบหัวฉีดนะครับ หัวนี้เป็นหัวสีเหลือง อันนั้นเป็นหัวสีเขียวคู่นะครับ สีเหลืองจะใหญ่กว่าสีเขียว1เบอร์ เดี๋ยวลองมาเปิดน้ำกันดู นะครับ สีเขียว นะฮะ สีเขียวจะค่อนข้างเป็นละออง นะครับ จะเห็นได้ว่ามันลอยมาตามลมนะครับ ถ้าใช้ในที่ที่มีลมเยอะนี่ไม่แนะนำอันนี้นะครับแต่เป็นฝอยเนี่ยดีฝอยมากเลย ต่อมาเป็นหัวสีเหลือง หัวสีเหลืองใหญ่กว่าหนึ่งสีเขียว1เบอร์นะครับ ดูจากแสงนะครับ เห็นเป็นเม็ดไหม เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ จะทำให้ไม่ปลิวไปตามลม แต่ถ้าเรามองดูดีๆ ก็ยังมีละอองนิดๆนะครับ ถ้าอยากให้มันไม่มีละอองเลยก็ต้องเปลี่ยนเป็นหัวสีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำตาลนะครับ แต่ผมว่าสีเหลืองเนี่ยกำลังดี นะครับ แล้วก็เวลาเราใช้หัวเหลืองเนี่ยรูมันโตกว่าเนาะ การสึกหรอมันจะน้อยกว่าหัวสีเขียว หัวสีเขียวนี่ใช้ไป ไม่น่าเกิน 20 ไร่อะมันจะเริ่มเป็นเส้นละนะครับ